เดินทางกลับครับผม แป๊บนึงนะ กลายเป็นคลาสซิ่งแล้ว ตรงนี้ไปไหน ตรงนี้จะไป
เลียบทางรถไฟ
ข้างทางเรียบ ทางรถ
ทางเลียบรถไฟ
ตลาดเหรอ รถกระบะอุ้ย
โอ้ยเป็นรถ
มอไซค์ครับ
มอไซค์
ที่จับ พังสนิทแล้วผม ไปไหนครับเนี่ยไปตลาดเหรอ มันมีของอันไหนอ่ะ มีแค่ iPhone เท่านั้นเหรอครับ
มีแค่ iPhone เท่านั้นค่ะ
อ๋อ มีแค่ของ iPhone ครับ Android ไม่มี โอ้ ตรงนี้มี โอ้เริ่มต้น40โอ้ ถูกกว่า ที่บางแสนอีกครับ อันนี้เป็นโซนของ vivo นี่ iPhone นะผม โอ้
ปี58มีแค่นี้ค่ะ เอ๊ะรุ่นนี้เป็นไหนอ่ะ
เดี๋ยววันนึงครับ
ใส่กับY03ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ
โอ้ของเจ้าหญิง มันจะมีแค่เจ้าหญิงกับ
ใส่ได้กับ
มิกกี้เมาส์
vivo Y03
ตอนนี้ ซื้อนาฬิกากันแล้วครับ
เนี่ย
เพราะว่าด้านข้างมันจะห่าง
อันนี้เต็มจอค่ะ อันนี้เต็มจอแต่แค่มันไม่ถึงรุ่นมันเฉยๆ
เต็มแต่ไม่ถึง
เนี่ยไม่เต็มจอเนี่ยแบบเนี้ย
ไหนคะ
เนี่ยไม่เต็ม
อันนี้คือไม่เต็มจอ
เนี่ยไม่เต็มจอมันก็จะเหลือนิดนึงประมาณเนี้ยดีกว่า
มันเป็นหยังบอกวะ
เอาไง
มันก็แตกง่ายไงเนี่ยแตกขอบขอบเนี่ย
อ๋อเวลาลงไปมันจะแตกเลย
ถ้าลงไปถ้าสมมติว่าไม่เต็มจอนะถ้าลงไป
เออ มันจะแตกขอบง่าย
มันจะโดนขอบจอก่อนอันดับแรก
ส่วนมากมันจะไม่ลงอย่างนี้ไม่ลงอย่างนี้ไม่ลงอย่างนี้
ไม่
ใช่
มันจะลงอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะเนี่ยถึงแตกเนี่ยสามรอบลงข้างหน้าหมดเลย
แนะนำ
ถ้าแม่ค้าแนะนำแม่ค้าจะแนะนำเป็นเต็มจอมากกว่า
แนะนำเต็มจอมากกว่ามันจะเสี่ยง
ใช่ถึงมันแตกบ่อยก็จริง
เอาไปก่อน
แต่ว่าอันนี้มันใช้ได้
เอายังไง ยังก่อน
ยังไม่ติดยัง
เดี๋ยวค่อยยังก่อนเนาะ
รอก่อน ยังก่อน ใจยังไม่ถึงเบียร์ยังไม่หมดกระป๋อง
<laughs> เพราะว่าแนะนำติดเต็มจอมากกว่ามันเสี่ยงจอกระจกแตก
40 บาท
ใช่ นู่นที่บางแสนมากกว่าทั้งเต็มจอไม่เต็มจอราคาเท่ากัน เดี๋ยวลดแสงก่อนครับ อันนี้อะไร
ค่ะพี่ ปังพิซซ่าค่ะ ซอสทำเองจะอร่อยนะ
สนใจเปล่า <laughs> ลูกละ 15ลูกละ15
มันไม่มีขาย
บาท
ถือว่าคุ้มเลยนะครับ
ลูกใหญ่ 25ลูกเล็ก15จ้ะพี่ อร่อยนะ
อันยาวใช่ไหม อันยาวใช่ไหม
ไส้กรอกปูอัดฮาวายเอียนข้าวโพด จ้า
แล้วครัวซองกี่บาท
ครัวซองเหลืออันเดียวปูอัด อร่อยนะคะ แป้งกรอบเนยสดจ้ะ
เอาไหม
ยัง โอ้แซลมอน อุ้ย อันนี้อะไรอะดองน้ำปลาด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรครับ
ดองซีอิ๊ว
อ๋อ อ๋อนี่ไงมีป้ายอ่านอยู่
หัวเขา
อ๋ออันนี้กุ้งใช่ไหม
กุ้งดองซีอิ๊ว
ซีอิ๊วนะไม่ใช่เออิว โอเคครับ